นี่ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตึกตักมักลูกสาวครับ เอากากน้ำไว้จะเลี้ยงปลาพี่น้องคนขับช่วงนี้คนขับเพิ่นก็งงๆเศร้าๆอีกไป
อันนี้ขับเองเลยนะครับผู้ชม มื้อนี้ท้องฟ้าสดใสเลยครับมื้อนี้ตึกตักมักจกกะขับรถเทรลเลอร์มาเอง เอารถลงเองนะครับ อากาศแจ่มใสเลยมื้อนี้ท้องฟ้าสดใส แดดร้อนจักหน่อยเด้อเริ่มเริ่มแดดแล้วครับ แต่ผมสิไปเอาเอ่ออันนี้ขึ้นก่อนนะครับ เอาตัวนี้ไปใส่บ่ได้เนาะบัดนี้เอาเสียตายแล้วบัดนี้จั่งใดวะเป็นนำหยังน้อนี่เนาะอ้ายหน้ารถเด้อครับ หางอีกข้างหนึ่งมันคือเอาขึ้นบ่ได้วะ ได้ยินบ่นี่ หางอีกข้างหนึ่งมันเอาขึ้นบ่ได้แหมขึ้นมาอยู่หน้ารถพู้นนะครับ ผมวิทยุไปหาตึกตักมักจก เอารถไปไว้พู้นสิไปขุดสระอยู่อยู่มุมพู้นเด้อนี่ขึ้นได้ข้างเดียวเด้อครับ <laughs> บ่รู้ว่ามันต้องเฮ็ดจั่งใดช่วงนี้ฝนกำลังตกก็มีคน เริ่มไถนาแล้วครับหว่านข้าวอันนี้น่าสิเป็นไถฮุดมั้งบ่ทันได้หว่านข้าวดอก แต่ว่าบางบางหม้องก็หว่านแล้วก็แค่นี้แหละครับ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องตึกตักมักจก ติดตามผมได้ชมอยู่ช่องซีบายเด้อครับ ก็ฝากคุณผู้ชมติดตาม วันนี้ก็ลาไปก่อน เพราะว่าแดดร้อนๆบ่รู้ว่าสิจั่งใดต่อเด้อครับ สวัสดีครับผม.